แค่ตอบคำถามมาก็พอ เสี่ยวหยางเป็นบุตรชายคนเดียวของประธานาธิบดีเหิงหยาง เมคเทค เอ็นเตอร์ไพรส์แห่งเมืองชิง ผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงคนที่ถูกสุ่มฆ่า อะไรนะ ไม่มองตาฉันเหรอ บางทีนายอาจกำลังรู้สึกผิด ไม่ แต่เพราะว่ามอสเฮดคนนี้เคยถามคำถามนี้กับฉันมาก่อน คุณผู้หญิง นี่คือรายงานผลการสอบสวนของฉัน วันนี้ไม่มีใครเห็นเหยื่อที่โรงเรียน และเด็กคนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเหยื่อ ที่ปรึกษากลุ่มนี้จึงส่งเขามาดูที่นี่ ฉันแน่ใจว่าพื้นหลังของเขาสะอาด เช่นเดียวกับเหยื่อ พ่อแม่ของเขาทำงานต่างประเทศ และไม่ค่อยได้เยี่ยมบ้าน ด้วยเหตุนี้ พวกเขาจึงมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกัน ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะรู้รหัสผ่านประตูของเหยื่อ ตอนนี้ฉันไปได้ยัง แน่นอน แต่นักฆ่าอาจเป็นนักฆ่ามืออาชีพที่อันตราย หากพวกเขาพบว่าคุณช่วยในการสอบสวน คุณคงรู้ถึงผลที่ตามมา ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของคุณ โปรดอยู่ในเมืองชิงในตอนนี้ และให้ความร่วมมือกับเราในการสอบสวนนี้ ด้วยวิธีนี้เราสามารถปกป้องคุณได้ โอเค ฉันได้ทำความสะอาดร่องรอยของฉันและเช็กกล้องวงจรปิดแล้ว เหตุผลเดียวที่ฉันรายงานการเสียชีวิตของเขาคือฉันสามารถเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของการสอบสวนได้ดีขึ้น ทำไมถึงทิ้งร่อง ทำไมถึงทิ้งร่างของเสี่ยวหยางไว้ก็เพราะหลอกล่อให้คนคิดว่ามันเหยื่อของฆาตกร สี่ปีหลังเมื่อภัยพิบัติลงมาและโลกแตกสลาย อาชญากรที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดจะเริ่มสร้างหายนะ ในฐานะสุนัขของภัยพิบัติทั้งสี่ ครั้งนี้ฉันจะทำให้แน่ใจว่าฉันลบล้างคนทรยศให้หมดสิ้นก่อนที่พวกมันจะมีโอกาสปรากฏตัว บ้านของอี้หลิน ยินดีต้อนรับกลับบ้านอี้หลิน เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสี่ยวอี้ ผู้ช่วยดิจิทัล เมื่อเสี่ยวหยางตายแล้วเธอก็ควรจะปลอดภัยแล้ว ถึงเวลาที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง โม่ลี่ เสี่ยวอี้เตรียมกาแฟและเติมเกลือหยาบ ศูนย์จุดห้ากรัม วางไว้บนคีย์ในตอนนี้ ได้เลยอี้หลิน เนื่องจากดาวเทียมทุกดวงถูกทำลาย เครือข่ายอินเทอร์เน็ตบนโลกก็หายไปเช่นกัน และเกิดเครือข่ายใต้ดินที่ทรงพลังยิ่งกว่า เอ ไอ ที่ใช้ในเมืองต่างๆ พวกเราเรียกมันว่าแมงมุมสสวรรค์หมายเลขหนึ่ง ระบบสื่อสารของเมืองทั้งหมดเชื่อมต่อกับแมงมุมสวรรค์หมายเลขหนึ่งที่เรียกว่าใยแมงมุม อันที่จริงใยแมงมุมนั้นไม่มีอะไรมากกว่าเครือข่ายที่เคยใช้แล้วในอดีต การตรวจสอบรหัสผ่านระดับหนึ่งสำเร็จ การตรวจสอบระดับรหัสผ่านระดับสองสำเร็จ การพิสูจน์ตัวตนด้วยรหัสผ่านระดับสาม ต้องมีการตรวจสอบเสียงของวลี ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มีระดับเสียงมากกว่า แปดสิบ เดซิเบล โปรดพูดประโยคนี้ซ้ำ มิฉะนั้นคุณจะถูกบันทึกบัญชีดำตลอดไป โปรดพูดซ้ำภายใน สิบ เก้า แปด ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ห้าสิบหก เดซิเบล เสียงของเสียงเบาเกินไป เพื่อยืนยันผู้ใช้ กรุณาพูดประโยคนี้ซ้ำด้วยเสียงที่ดังขึ้น นี่แกกำลังพยายามทำให้ฉันอับอาย และตอนนี้แกกำลังโหยหาความตาย ฉันคือคนที่แข็งแกร่งที่สุดของในโลก เข้าสู่ระบบสำเร็จ สวัสดี นี่คือใครอะ ในที่สุด ในที่สุดฉันก็ได้ยินเสียงของเธออีกครั้ง ฮัลโหล ฉันนึกว่าจะไม่ได้เจอหน้ากันอีกซะแล้ว หนึ่งนาทีต่อมา ให้ฉันพิสูจน์ โม่เหมิงเหมิง ชื่อเล่นที่น่าอับอายนั้นเป็นบางสิ่งที่คุณยายผู้ล่วงลับของฉันมอบให้ฉัน ฉันไม่เคยพูดถึงมันให้ใครฟัง คุณรู้ได้ยังไง เอาที่อยู่ของคุณมา คุณเชื่อฉันหรือยัง ฉันบอกแล้วให้เอาที่อยู่ของคุณมา โม่ลี่บอกว่าเธอจะมาที่นี่ภายในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา ยังมีเวลาก่อนหน้านั้น ดังนั้นฉันควรใช้เวลานี้ตรวจสอบสถานะของฉันก่อน เปิดระบบอัครสาวก รอสักครู่ โชคและเสน่ห์เป็นคุณสมบัติโดยธรรมชาติที่แทบจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ ไอดี หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เลเวล สี่ เอช พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระดับหนึ่ง อัครสาวก มานา ห้าร้อยห้าสิบ โมดูลภัยพิบัติ ดาเมจ ความแข็งแกร่ง สองจุดศูนย์ บวก ศูนย์จุดสอง ความว่องไว ศูนย์ เอ้ย สามจุดสาม บวก ศูนย์จุดสาม วิญญาณ ห้าจุดห้า บวก ศูนย์จุดสี่ สติปัญญา เจ็ดจุดหนึ่ง บวก ศูนย์จุดหนึ่ง โชค สามจุดเก้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ความสามารถพิเศษ สองจุดห้า ลบ ศูนย์จุดหนึ่ง นอกจากนั้นฉันเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจ หากมีสิ่งใดสถานะของฉันควรเพิ่มขึ้น เหตุใดจึงมีเครื่องหมายลบแทน ลืมมันไปเถอะ เสน่ห์และโชคไม่ใช่สิ่งที่ฉันควบคุมได้อยู่ดี ทักษะ ทักษะการใช้งาน ศิลปะปกปิดลมหายใจ ช็อกจิต เกรด เกรด บี การใช้มานา สองร้อย มานาพอยต์ เอฟเฟกต์สกิล สกิล วางเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายภายในรัศมี สองร้อย เมตร ให้อยู่ในสถานะเวียนศีรษะ ในช่วงเวลาสั้นๆ พลังและระยะเวลาของทักษะจะถูกกำหนดโดยคุณสมบัติทางจิตวิญญาณของผู้ใช้ และความตั้งใจของเป้าหมาย อย่างที่ฉันคิด ทักษะที่สร้างขึ้นมาเองจะไม่ปรากฏในแผงทักษะของระบบ โมดูลภัยพิบัติตรวจพบทักษะที่สามารถอัปเกรดได้ คุณต้องการที่จะแทนที่ทักษะที่เสียหายภายในโมดูลด้วยและอัปเกรดหรือไม่ แน่นอนฉันต้องการ พลังงานพลังงานความโกลาหล ห้าร้อย คะแนน ถูกใช้ไป พลังงานแห่งความโกลาหลเหลืออยู่ สามร้อย คะแนน ศิลปะปกปิดลมหายใจตอนนี้ได้รับการอัปเกรดเป็นเงาหลอมรวม ไม่น่าแปลกใจเลยที่ฉันไม่เคยได้รับคะแนนแห่งความโกลาหลในชีวิตก่อนหน้านี้ โมดูลภัยพิบัติใช้งานอย่างพิเศษเฉพาะเพื่ออัปเกรดทักษะ เอฟเฟกต์การลบการแสดงตนเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากการอัปเกรดเพียงครั้งเดียว ถ้าฉันอัปเกรดมัน ฉันจะไม่ลบการแสดงตนตัวตนของฉันได้อย่างสมบูรณ์เลยใช่ไหม ทักษะ ทักษะการใช้งาน ช็อกจิต เงาหลอมรวม แรงค์หนึ่งดาว การใช้มานา สามมานาต่อวินาที เอฟเฟกต์สกิล ผู้ผู้ใช้หลอมรวมเป็นเงา ลดสถานะลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คำอธิบาย คุณเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด อัปเกรดเงาหลอมรวม พลังงานความโกลาหลไม่เพียงพอ การอัปเกรดล้มเหลว จากนั้นอัปเกรดช็อกจิต พลังงานความโกลาหลไม่เพียงพอ การอัปเกรดล้มเหลว ดังนั้นฉันจึงขาดพลังงานแห่งความโกลาหล แต่ไม่เป็นไร ฉันสามารถหามันได้ขึ้นเสมอ สิ่งที่สำคัญคือฉันสามารถยืนยันได้ว่าทักษะนั้นสามารถอัปเกรดได้มากกว่าหนึ่งครั้ง ชิ้นส่วนทักษะ หลังจากที่ฉันเปลี่ยนทักษะภายในโมดูลภัยพิบัติ ทักษะดั้งเดิมก็ถูกผลักออกไป ระบบกำลังประกอบชิ้นส่วนใหม่ ถ้าฉันหาชิ้นส่วนได้เพิ่มอีกสักสองชิ้น ฉันจะได้ทักษะใหม่ ฉันตีแจ็คพอตไปแล้วจริงๆครั้งนี้ ร่วมกับ ร่วมกับสายทักษะโดยกำเนิดของโมดูลภัยพิบัติ ฉันจะมีทักษะมากมายไม่รู้จบ นี่โชคของฉันลดลงจริงๆหรอ ก๊อกก๊อก คุณมาช้าไปสองนาทีเหมิงเหมิง ไปตาย ตอนนี้คุณก็มีนิสัยชอบเตะหน้าคนแล้วใช่ไหม การตีคนและเตะหน้าคนเป็นโรคที่คุณต้องรักษาให้หาย ฉันไม่สนใจว่าคุณเป็นใคร แต่ถ้าคุณกล้าโทรมาหาฉันโดยใช้ชื่อนั้นอีก ฉันจะไม่ให้คุณมีชีวิตอยู่ต่อ และถ้าคุณไม่เชื่อฉัน ฉันท้าให้คุณลองเลย ไม่ใช่แค่ชื่อสัตว์เลี้ยงใช่ไหม ทำไมเธอถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ แน่นอน ฉันเชื่อคุณ การวิเคราะห์เสร็จสมบูรณ์ ส่วนประกอบหลักคือน้ำกาแฟบดและกรดแทนนิก ไม่พบสารที่เป็นอันตราย รู้สึกว่าควรเป็นควรเอนจอยกับมัน โมเดลแมลงวัตถุระเบิดขนาดเล็ก ได้รับการเปิดใช้งานแล้ว และสามารถกระตุ้นให้เกิดระเบิดได้ตลอดเวลา คุณคู่ควรกับการถูกเรียกว่าอัจฉริยะด้านเทคโนโลยี ถึงตอนนี้คุณมีเทคโนโลยีสีดำมากมายแล้ว ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ เธอกำลังเตรียมที่จะฆ่าฉันหากฉันทำอะไรที่น่าสงสัยใช่ไหม อย่าพูดราวกับว่าเราสนิทกัน คุณ คุณเป็นคนแปลกหน้าที่รู้หมายเลขติดต่อของฉัน และรู้ชื่อเล่นนั้น โดยเฉพาะชื่อนั้น ถ้าฉันไม่ได้เตรียมมาตรการความปลอดภัยบางอย่าง ฉันจะกล้ามาที่นี่อย่างไร คุณรู้จักกาแฟรสชาติที่ฉันชอบด้วยเหรอ ไม่มีทาง ตอนที่ฉันคิดเกี่ยวกับมัน เขาพูดก่อนหน้านี้ทางโทรศัพท์ว่าฉันไม่รู้จักเขา คุณเป็นใครกันแน่ อย่าบอกนะว่าคุณคือคนที่มาจากอนาคตจริงๆ หากเขาเป็นนักเดินทางข้ามเวลาจริงๆ เราจะได้พบกับตัวอย่างที่น่าทึ่งสำหรับการศึกษา เป็นความมหัศจรรย์ทางวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง อัครสาวกไม่ได้รับอนุญาตให้พูดถึงโลกภายในหอคอยกับคนธรรมดา หากทำเช่นนั้นจะโดนลงโทษอย่างร้ายแรง ฉันจะอธิบายเรื่องนี้ให้โม่ลี่ฟังอย่างไรดี ฉันจะบอกความลับกับเธอ แต่เธอไม่ได้รับอนุญาตให้เอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ไป ไปให้พ้น จริงๆ แล้วฉันเป็นเทวดาที่คอยเฝ้าอยู่เคียงข้างเธอ และตอนนี้ที่ฉันแสดงตัวให้เธอเห็น เพื่อต้องการสิ่งตอบแทน คุณเป็นโรคจิต ฉันแค่คิดว่าคุณเป็นเพียงตัวอย่างงานวิจัย แต่แท้จริงคุณอยากจะนอนกับฉันใช่ไหม ไม่เชื่อฉัน เชื่อกับผีสิ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เรื่องราวความรักสมัยเก่า คุณเป็นนักเดินทางจากปีสองพันยี่สิบเอ็ดหรอ หืม เขาหายตัวไป แม้แต่กระจกไฟฟ้าแม่เหล็กของฉันไม่สามารถตรวจจับเขาได้ ตอนนี้เขาหายไปจริงๆ ทางเข้าสู่โลกภายในถูกเปิดออกแล้ว อัครสาวกระดับสี่ หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ถูกโอนย้ายไปยังชั้นสี่โดยอัตโนมัติ เลเวลสี่ มันไม่ได้ให้คะแนนเท่ากับหอคอย สำหรับคะแนนโดยรวมของความแข็งแกร่งในปัจจุบันของฉัน หอคอยจะส่งอัครสาวกไปยังระดับที่สอดคล้องกันตามคะแนนโดยรวม ยินดีต้อนรับสู่ชั้นสี่ กาลครั้งหนึ่งในภูเขาที่ล้อมรอบด้วยหมอกที่น่ากลัว มีหมู่บ้านของคนและผี เพื่อกอบกู้หมู่บ้าน ห้าหนุ่มนักบวชได้เข้าสู่หมอกที่น่ากลัวจากโลกภายนอก ใช้ดาบสังหารผี พวกเขาตัดหัวผีและนำรุ่งอรุณมาสู่ภูเขาหมอกผี นี่คือภูเขาหมอกผีในตำนาน การทดสอบเริ่มต้นขึ้นภารกิจหลัก สังหารราชาผี หากภารกิจล้มเหลวจะถูกฆ่ากวาดล้างทั้งหมด คำเตือน เมื่อท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นความมืดอย่างอย่าออกจากบ้าน บทสรุปของภารกิจยังเหมือนเดิมทุกประการ วิ่ง วิ่ง มีผีกำลังวิ่งไล่ตามหลังมา ผีเหรอ เวลานี้ฉันอยู่ในโหมดเหนือธรรมชาติ การฆ่าอันเดดทำให้ได้รับค่าพลังงานความโกลาหล แต่การฆ่าผีล่ะ ไม่ อย่าไปที่นั่น มันมีผีกินคนอยู่ ทำไมเธอถึงตามฉันมา พ่อ ผีกำลังกินพ่อของฉันอยู่ ผะ ผะ ผี ผะ ผะ ผีกำลังวิ่งมาหาเรา เธอตะโกนดังมาก เพราะกลัวจะไม่ได้ดึงดูดความสนใจของผีมาใช่ใช่ไหม นายจะใช้เด็กที่น่ารักอย่างฉันในฐานะโล่เนื้อได้ยังไง นายเป็นมนุษย์ที่น่ารังเกียจ เงาหลอมรวม เอฟเฟกต์สกิล ลดจำนวนการแสดงตนลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มนุษย์ เพราะเธอไม่ใช่มนุษย์ เธอยังสุ่มสร้างพ่อขึ้นมาเพื่อหลอกฉันใช่ไหม เขาหายไปแล้ว เฮ้ แกจะไม่โจมตีเธอหรอ ฉันรู้ว่าพวกแกทำงานร่วมกันตั้งแต่เริ่มต้น ไม นาบูนากะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ แม้ว่าจะรวมฉันไว้ด้วย แต่ก็ยังมีสี่คนอยู่ที่นี่ บทนำของภารกิจไม่ได้บอกว่าจะมีผู้ขับไล่ห้าคนใช่ไหม ฉันสงสัยว่าผู้ชายอีกคนอยู่ที่ไหน ลี่ซางซง เหวินหมาน ผานจิงยี่ ระบบตรวจพบว่าอัครสาวกหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งยังมีชีวิตอยู่ การคำนวณเส้นทางใหม่สำหรับภารกิจหลักจะเริ่มขึ้นแล้ว ฉันถูกตั้งให้เกิดในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง น่าสนใจ ใครจะคิดว่าฉันจะได้รับประสบการณ์บางอย่าง ฉันเคยได้ยินเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ผ่านมา ว่าหากโชคไม่ดีอย่างยิ่งจะมีโอกาสเล็กน้อยที่จะเกิดในสถา สถานที่ที่ผิดเมื่อ เมื่อพวกเขา ถูกส่งเข้าสู่โลกภายใน แม้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวมักจะเป็นอันตรายอย่างยิ่ง แต่ก็เป็นพรในการปลอมตัว คนส่วนใหญ่ที่เกิดผิดตำแหน่งก็เพราะพวกเขามีบางอย่างซ่อนอยู่ เอฟเฟกต์สกิล ทำให้เป้าหมายหนึ่งเป้าหมายภายในรัศมี สองร้อย เมตร เข้าสู่สถานะเวียนศีรษะเป็นระยะเวลาสั้นๆ พลังงานและระยะเวลาของทักษะจะถูกกำหนดโดยแอตทริบิวตจิตวิญญาณของผู้ใช้ และความมุ่งมั่นของเป้าหมาย การคำนวณเส้นทางใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อัครสาวกหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง โปรดไปที่หมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเพื่อเรียนเรียนรู้เทคนิคการฆ่าผีและกลายเป็นผู้ขับไล่ที่แท้จริง คำเตือน เพราะอัครสาวกหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ เกิดผิดตำแหน่งและยังไม่ได้เรียนรู้เทคนิคการฆ่าผี พวกเขาจะไม่สามารถโจมตีผีให้บาดเจ็บอย่างร้ายแรงได้ ฉันไม่สามารถฆ่ามันได้ ฮิฮิฮิ ฉันไม่คิดอย่างนั้น ฉัน ฉันแต่คิดมากมากกว่าร้อยวิธีที่จะจัดการเรื่องนี้ออกแล้ว อัครสาวกหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ โปรดหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไร้ประโยชน์และกลับไปทำภารกิจหลัก หืม ไม่ใช้สมอง หรือศูนย์ควบคุมร่างกาย มาดูกันว่าแกจะมีชีวิตอยู่ต่อไปหลังจากที่ฉันทุบมันได้หรือไม่ โอ๊ย หัวใจก็เป็นส่วนสำคัญด้วยจริงไหม งั้นมาสับมันให้ งั้นมาสับมันกันเถอะ สิ่งนี้สามารถงอกใหม่ได้จริงใช่ไหม หลังจากที่ฉันฉีกมันออก แกยืดหยุ่นดีใช่ใช่หรือไม่ โอ๊ย โอ๊ย ฮะ โหดร้ายจัง อย่าบอกนะว่าผู้ชายคนนี้เป็นโรคจิต ฉันต้องหนีไปตอนนี้ มิฉะนั้นฉันจะเป็นรายต่อไป อัครสาวกหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ หยุด คุณชนะแล้ว การชดเชยจะได้รับรางวัลเป็นรางวัลผู้ดื้อรั้นและ หกหก หกร้อยหกสิบหก คะแนนแห่งความโกลาหล ฮิฮิ ฉันชอบมากเลย เห็นได้ชัดว่ามันเป็นภารกิจที่ซ่อนเร้น แต่คุณก็ยังแสร้งทำเป็นว่ามันเป็นข้อบกพร่องอย่าง แกทำงานหนักมากผีน้อย ตอนนี้แกไปได้แล้ว แม่จ๋าช่วยหนูด้วย โมดูลภัยพิบัติ ตรวจพบว่าทักษะพร้อมที่จะอัปเกรด คุณต้องการเริ่มการอัปเกรดหรือไม่ โอ้ ฉันมีพลังแห่งความโกลาหลมากพอที่จะอัปเกรดทักษะของฉันอีกครั้ง พลังงานแห่งความโกลาหล เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต้มถูกใช้ไป พลังงานความโกลาหลที่เหลืออยู่คือศูนย์คะแนน ช็อกจิต ได้รับการอัปเกรดเป็นการแสดงความสยองขวัญ ได้รับชิ้นส่วนทักษะหนึ่งชิ้น จำนวนชิ้นส่วนทักษะที่ครอบครองอยู่ สอง ทักษะ ทักษะการใช้งาน การแสดงความสยองขวัญ แรงค์หนึ่งดาว การใช้มานา สองร้อย มานา ข้อจำกัด ต้องพูด ต้องพูดประโยคจากนี้ไปทั่วโลกจะรู้จักความเจ็บปวดอย่างแท้จริง ด้วยเสียงอันดังเพื่อเปิดใช้งานงาน เอฟเฟกต์สกิล ทำให้เป้าหมายภายในสายตาเข้าสู่สถานการณ์ดีบัฟต่อไปนี้ ความสับสน ความเกียจคร้าน อาการวิงเวียนศีรษะ หวาดกลัว กลายเป็นหิน มีเสน่ห์ และตาบอด มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะมีผลดีบัฟมากกว่าหนึ่งอย่าง พลังและระยะเวลาของความสามารถนี้ได้รับผลกระทบจากคุณลักษณะทางจิตวิญญาณของผู้ใช้ และความตั้งใจของเป้าหมาย ไอ้นั่นคือปีศาจ ปีศาจ เดี๋ยวก่อน นั่นไม่ถูกต้อง ฉันคือผี ตัวจริง และฉันอยู่ที่นี่ สาวน้อย เธอจะไปไหน หยุดแสร้งทำเป็นว่าตายได้แล้ว แม้ผีก่อนหน้านี้จะไม่ตาย แม้ว่าฉันจะแยกชิ้นส่วนมันออกจากกัน ฉันคงโง่มากที่จะเชื่อว่าเธอจะตายในการโจมตีครั้งเดียว ไอ้สารเลว แกแทงข้างหลังฉันเพราะ ฉันน่ารักไม่พอหรอ อา จากนี้ไปทั่วโลกจะได้รับรู้ความเจ็บปวดที่แท้จริง ฮะ เธอถามฉันใช่ไหม การแสดงความสยองขวัญ สุ่มดีบัฟ ความน่ากลัว จิตใจของเธอยังเปราะบางเกินไปหรือเปล่า เธอถึงได้เป็นผีแบบนี้ได้ยังไง แต่วิธีการเปิดใช้งานทักษะนี้ค่อนข้างน่าอายเล็กน้อย ห๊ะ